ได้รับสร้อยคอแล้วค่ะ ตรงปกสวยมากถูกใจสุดๆ ใช่ไหมจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่ได้รับสินค้าและกลับมาช่วยรีวิวนะครับ ใครที่ซื้องาน ST.JEWELRY ได้ feel นี้แน่นอนครับผม เพราะได้งานชุบทองคำแท้ งานชุบทองคำแท้ไม่ทำให้คุณโป๊ะ ไม่ทำให้คุณหน้าแตกแน่นอน แต่ต้องดูดีๆนะครับร้านที่ขายทองปลอมชุบทองคำแท้จริงๆใน TikTok มีไม่กี่ร้านนะ นอกนั้นที่เห็นขายถูกๆ นั่นคืองานชุบสี อยากรู้ไหมว่ามันต่างกันยังไง ต้องพิสูจน์ได้ครับผม ร้านที่ขายงานชุบทองพูดอย่างเดียวไม่ได้ อย่าเชื่อคนง่าย เดี๋ยว ST.JEWELRY พิสูจน์ให้ดูจ้ะ รูปนี้คือผล test เปอร์เซ็นต์ทองของ ST.JEWELRY นะครับ เอาไปตรวจเช็คให้แล้วเห็นไหมเจอ เอ ยู เอ ยู คือตัวย่อของแร่ทองคำนั่นหมายความว่าสินค้าของเราถูกหุ้มด้วยทองคำแท้จริงๆ เหมือนทองคำแท้แน่นอน แต่ของถูกๆไม่มีนะงานชุบทอง และเดี๋ยวผมให้ดูผล test อีกหนึ่งใบนะจ๊ะ เป็นร้านที่ขายทองปลอมนี่แหละแต่ขายถูกๆ และบอกว่าชุบทองด้วย อยากรู้ไหมว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า ไปดูครับ นี่คือผล test ของร้านนั้นนะจ๊ะสร้อยเส้นนี้ที่ผมเอาไป test ขนาด สาม บาท ราคาถูกมากไม่ถึง สองร้อย มีทองคำมี เอ ยู เหมือนของ ST.JEWELRY ไหมไม่มีเลยมีอะไรบ้างทองแดงนิกเกิลสังกะสีเงิน ไม่มีการชุบทองใดแต่ทั้งสิ้นนะจ๊ะ นั่นคืองานชุบสี เพราะฉะนั้นใครที่ชอบของถูกๆได้งานชุบสีแน่นอนและลองนึกดูนะครับว่างานชุบสีกับงานชุบทองคำแท้ อันไหนเหมือนทองแท้มากกว่ากัน อันไหนใส่แล้วไม่โป๊ะไม่หน้าแตกไม่โดนจับได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าอยากได้งานชุบทองคำแท้ แตะที่รูปตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือแตะที่รูปโปรไฟล์ก็ได้นะ หน้าโปรไฟล์มีรูปตะกร้าให้กดสั่งซื้อเช่นเดียวกันนะจ๊ะ วันนี้มีโปร flash sale ส่วนลดมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มีคูปองให้ด้วยในคำสั่งซื้อนะจ๊ะ ส่วนลดเพิ่มเติมเนาะ และก็ถ้าสั่งซื้อสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ ผมมีตะขอให้ด้วยอีก สอง ตัวนะจ๊ะ ของจากโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นอย่าช้านะครับ